สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮายามเช้า
เก็บใหม่ๆค่ะเบิ่งได้เลยนี่สวน
เช้าวันอังคารครับมื้อนี้เช้าวันพระวันนี้ เฮาก็มาก็ว่างเจอลงนี่ได้ขายโลด <laughs> อีแม่
มาสวยอีหลีมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวนพะไลพี่น้องเก็บใหม่ๆค่ะสดๆเลย
ผู้เฒ่าเขาเจ้าไปวัดว่าหั่นนี่
โอ้เพิ่นไปวัดเบิ่งได้เลยค่ะรีบวนมาใหม่ๆจ้ะ
ครับ ผักกะแยงผักกะแยง ผักกะแยงแม่มันจังหอมผักกะแยงผู้บ่หอม
คือบ่ได้มา
อีหยังเขียดอีหยังเขียดตะปาดบ่ เขียดเหลือง แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวให้เราออกก่อน เขียดเหลือง ว่าย
เหลืองเขียด หน้าให้เหรอครับเขียดหมู
เศร้าๆครับพ่อค้าแม่ค้ากะเฮาก็มาคือกัน
แม่นฝนมันตกเขาเจ้าบ่มาหลาย
ฝนกะตกวันพระพร้อม
ทั้งวันพาคนก็ไปวัด
แม่นครับผลละเพิ่นมาแต่วัดผลละ
แม่น
นี่พ่อเราเฮาก็มาสิมาคือสิเมื่อนี่พ่อ
บ่เมื่อนี่มาขายสุก
ว้าย
ขายกับปูดองกับปูเค็ม
เอาเป็นสิเมื่อคือสิไหว้ว่าแท้สะดอก เศร้าๆครับหารอเบิ่งอาหารการกินบ้านเฮาจักหน่อยหนึง ติโถ
เมื่อดอกใหญ่มาเฮ็ดเอากินก่อน
บ่อึดแต่แนวอยากแนวกินพูน <laughs> ผมครีเอเตอร์มือใหม่ <laughs> ให้มือใหม่นำแหน่
คืออะไรเนาะ
ครีเอเตอร์มือใหม่ พอได้พาเลาะพาเบิ่งอาหารการกินบ้านเฮานี่ล่ะ มีหยังก็พอได้อ้างพี่อ้างน้องนี่ล่ะมากฐิน อันหน่อไม้ดองรึบ่ดอง นี่
หน่อไม้หนึ่ง
โอ้หน่อไม้นึ่งบ่แกงได้บ่แนวนี้
ฮะแกง
แกงได้บ่จังซี่แกงได้ จักแล้วผมล่ะว่าเขาเจ้าต้มมาแล้วเฮ็ดหยังมันแกงบ่ได้
ได้ นี่ได้หน่อไม้แกง
ห่วยคือดีแท้
แกงใส่น้ำมาแล้วนะ
แฮงดีตัวซั่นน่ะ
สำบาย
สีสันยามมื้อเช้าโอ้ติโถ มื้อสองมื้อ มื้อวานนี่ก็ยังฝนแห้งอยู่ครับช่วงพายุมื้อนี้ก็สิแม่นสิออกแหน่แต่ว่าสิแม่นตัวใดสิเข้ามาอีกล่ะ นี่ตัวสิเข้ามาอีกล่ะ
สิเขาดีอยู่เด้อค่ะออกบ่ดี
เดินเฮือนยังออกบ่ได้อยู่
หัวมันตลาดเฮาแล้ว ตัวละซ่า
20 บาท
เอามาแต่หน้าเฮา
เราสิมัดจำไว้แล้วได้สองอัน อีแม่ข่อยเราสิไปวัดบ่นี่
ซื้อหยังเอื้อยบ่มีเงินทอน
ปูปลาหน้าน้ำก็หลายอยู่เด้อพี่น้องช่วงปลาลงลีลงตอนลงตรง
เราฝั่งใต้ไม่ไปหาเรา
ติโทผักกะแยงเรา เมื่อนั้นผมไปเก็บผักกะแยงใบน้อยๆมันเราบ่หอมกะแยงผูเด้เนาะ เฮ็ดจังได๋ก็บ่หอม แม่นผักกะแยงปลอมหรือผักกะแยงอีหลีผมว่าไปเก็บเองอะนะบ่ได้ซื้อเพิ่นดอก กรอยกรอยยังมีกินคือเก่า
นี่คือเราเขียดหมูก็มี
เขียดหมูเขียดหมู ผักกะเพราบ่นี่ เพราม่วงบ่นี่ ผักกาดหิน ได้แล้ววะต่อจังไดก็ได้ของเราเองได้ <laughs> ต่อได้ต่อได้ เช้ามื้อวันอังคารครับตลาดบ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้น อุบลราชธานี มื้อครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า สิรวยแต่ตัวนี่พรุ่งนี้รวยห่วย มันสิแม่นความเล่าซะบ่ ในหยังมาเนาะมื้อนี้
โอ้ยหลายอย่างสิเบิดแล้ว
สิเบิดแล้ว
จ้า
มายามใดก็มีแต่สิเบิดแล้ว
เออสิเอาหยังล่ะ
หมากถั่วหมากแตง
เออ
เลาะซะก่อนมื้อนี้
ฮะ
เลาะก่อนมื้อนี้เลาะเบิ่งก่อนครับ
เออไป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 
บักถั่วผู้บ่แม่
จ้า
แนวปลูกยากๆนี่ผมปลูกบ่ติดจักเทื่อ
แม่นเขาว่าเขาปลูกว่าเป็นหน่วยเลย
แม่นบ่
เขาเงิดแม่ว่ามวยปลูกเป็นหน่วย
ซื้อไว้ก่อนซั่นแม่
อืม มาถ้าน่าจะซื้อ
ฝากเราไว้ หาหยังน้อกิน ห่วยของใหญ่ๆนี่เท่าใดแม่10 บาท <laughs> หาเงินทอนได้บ่นี่ เอากล่องหนึ่งให้บอกไปเก็บเองกันบ่หอม ใบน้อยๆนะผมไปเก็บมันอยู่อันนั้น เฮ็ดจังนี้ก็บ่หอม
มันเป็นผักกะแยง
ผักกะแยงผู
กะยาได้บ่มันผักกะแยง
แม่นซะบ่
แม่นตัวผู้
เขาเจ้าก็สิว่าผมบ่ฮู้จักผักกะแยงอีกแล้ว
เออ
ต้มใส่ปลาเฮ็ดจังนี้ก็บ่หอม
หิวเด้ มันก็เป็นตัวผู้ที่มันก็บ่อยากหอม
มันอยู่ซื่อๆบ่ขิวบ่หยังเด้
แม่น
โอ้ย
มันก็ส่งผักกะแยงนี่ล่ะตัวนั้นนี่บ่หอม
เจ้าสิเว้าพื้นบ่จักผักกะแยงอยู่ดอก อันนี้ผักกะแยงบ้านเฮา เอาลืมเบิ่งว่าหั่นอีหยังก็ดงเดงดงเดงตั๊กแตนตัวนี้
กินอยู่เรื่อยอยู่นะ หามาซื้อน้ำแม่ได้อบานนี่
ให้ซื้อหยังซอย
ซื้อหยังก็ได้เพราะอีตู้ก็มีกระแยงก็มีบักแตงกับข้าวบักทั่วสิบ
เอาบักถั่วตี้
จ้า
ถั่วดำได้แม่ มักแนวดำๆมันตำแซ่บใช่เด้นี่
ตำแซ่บแท้เด้
ตำแซ่บใช่เด้นี่
รถที่ให้เช่าไปอันไหนเนี่ย
แม่นถั่วปีบ่ฮะ
เอาสองบ่หามเอาสอง
อันเดียวก็พอลูกมีอยู่ ลูกมีอยู่ ซื้อซอยซื่อๆ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆสื่อซอย ยังมา
เจ้าเลี้ยงตั๊กแตนบ่
แม่น เลี้ยงตั๊กแต
อีหยังก็
น
ลืมชื่อมันล่ะ
ปาตังก้าโม่จีน
เออ ปลาทังก้าตั๊กแตนปลาทังก้าเนาะบางหนึ่งเขาเจ้าเลี้ยงหลายๆแต่ว่าช่วงนี้บ่มีผู้ใดเลี้ยงแล้วเด้
โอ้ย
มัน แม่นหยังฮู้อยู่บ่มันหากินยาก
แม่มันหน้าฝนมันก็ตายนะมันเลี้ยง
แต่กี้ผมเลี้ยงหั่นกินเปลืองกว่างัวอีก
โว้ยเดี๋ยวนี้ก็เปลืองก็งัวคือกันเดี๋ยวนี้
กระสอบหนึ่งว่างลงลบเมื่อเบิดเหลือแต่กลาง
มันหลายโตเนาะมันตัวน้อยมันหลายโต
ลองเลี้ยงมันก็น่ายันเขาเจ้าตัวผมว่า เศร้าเลี้ยงย้อนว่ามันหาหญ้ายากเด้อเดี๋ยวนี้ ป๊าดติโธ่อเลียหลอปวดโพบักโบบักแตง
10 บาทครับ
ไผล่ะสิขนเมื่อบาด
มีไผกล้าเฮ็ดคือแม่ดอกเจ้าของสวนใหม่นี่
บ่อยากได้บักนาวดอกอยากได้บักพริก
พริก20 บาทครับ
เอาบักพริกติแม่ บักนาวเจ้าเฮ็ดใหญ่โพด
ใหญ่โพดมันถือหนักบ่ลูก นาวแม่ต้องเอามาเท่าไรแม่ใส่เบิดโดดนะค่ะน้ำไรเอาทุกจานได้ครับผม
เอาตัวใดก็ได้ครับเอามีสุกนำน่ะแม่
ตัวนี้เนาะ
ครับ
เขาก็เจ้าให้เขาไปปลูก
น้อง ขนาม
น้องท่านน้ำ
น้องขนามสักกระทานมื้อนี้
น้องท่านน้ำบ่แม่ สินค้าทางการเกษตร
หมากมะรุม
มาลุ่มบ่แม่เขาจะไปเฮ็ดหยังกิน
แกงส้ม
แกงส้มส้มแกง บ่
ไปผัด
มีหยังน้อไม่ใช่แนวแซ่บๆทั้งนี้กรอยก็มี บ่ได้ปลาแกง ปวดโพครับบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮา พอได้เลาะพอได้เบิ่งพอได้ส้มไปเรื่อยล่ะพี่น้องหาได้อยู่แนวกินครับยามนี้โพดบักนาวอีหลี10 บาทพุ่นติล่ะ บักนาวถุงละ10ตลาดเช้าบ้านขุมคำยามเช้าครับอาหารแซ่บ อำเภอกุดข้าวปุ้น ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่า ออกหลายแล้วบ่แม่ข้าวเม่า
ออกหลายแล้วจ้า
ข้าวเม่าข้าวเม่า
ข้าวเมาบ้านเฮาเด้อจ้า
ขอเบอร์อีกจักเทื่อหน่อยนะ
0956617607จ้า
แม่หยังก็คือ
แม่อ้อจ้า
ฟังบ่ทันลี่เอาคือเก่าล่ะพี่น้องขอให้สู่คลิปมาล่ะเทื่อเพิ่นมาเบิ่งบ่ทัน
อ๋อ เอาอีกบ่เอาเบอร์โทรอีกบ่
เบอร์บ่หันตัว
อ๋อ 0956617607จ้า สั่งได้เด้อจ้า
ข้าวเมาแซ่บข้าวเมาแซ่บ
ส่งทั่วไทยจ้า40 บาทจ้า
ส่งทั่วไทยแล้ววะ
เออค่ะ
ใบเท่าไรก็แม่หวด
ไปละ40จ้า
40
จ้าหอยบ้านเฮา ไม่ไผบ้านบ้านเฮา แข็งดีๆเป็นน่องมวยเด้อนี่ ทันร่องเป็นทันร่องค่ะ
เรามีอันติ๋วมันเกี่ยมไปนะมันทนครับ
ตัวมา ผิวแกมไม่ได้มันจะแข็งบ่แข็งนะ ไปเลือกเอาแม่ มาซื้อเข้ามา
20 บาทนะจ้าถุงละ20 บาท
ถุงละ20มันเกี่ยวบ่แม่
แก้วอันนี้สีไข่สีม่วงสีแครอท
งามงามมันแก้วเรา
มันแก้วยายปลูกเอง
ยายปลูกเอง
แม่นแก้วตลาดจ้ะมันแก้ว
มันแก้วยายปลูกเองยายบ่กินเหล้าคือสิบ่เมาดอก
ยายบ่ไก่และเขาคนยายเป็นคนไปจำศีล
ครับ ดอกไม้ดอกไม้
มื้อนี้วันพระจ้า 50ก็ให้อยู่เพิ่นมา ข้าวโพดก็ใส่ได้เด้อค่ะ
ยายแม่มจะได้อันนี้มาได้ใส่
อะไร
เฮ็ดปวกคือยังมาออกยามนี่
โอ้ยเฮ็ดปวกอะไรเศร้าเฮ็ดปวกขยัน
มันหลงยามบ่
เฮ็ดปวกขยัน
ก็จังฝนตกดีกันแล้วมันคือได้แตก
เจ้าคือบ่ได้
ยามแล้งเด้อเนาะ
จังว่าเจ้าคือบ่ได้
บ่ได้ไปหามานี่อาทิตย์หนึงแล้วดิ
มันบ่ออกบ่
บ่จากเป็นขี้ข้านเป็นว่ามันบ่ออกก็เลยบ่ไป
โอ้ย ท่านว่าขี้คร้านมันก็แล้วอันเนี้ย ปลาหลายๆปลาส้มปลาส้ม ปลาส้มใหญ่ซื้อไปปิ้งกัดกินกับบักพริกดิบอุ้ยคักขนาดนี้ ปลาส้มสีสงครามแม่นบ่พ่อ แม่น ขี้ปลานี่บ่ส้มปลา ส้มปลา อันยังก็ ขี้ปลาส้มบ่เขาเอิ้น <laughs> ส้มไข่ปลา โอ้ยเนาะ แซ่บครับเนี่ยแซ่บบ้านเฮาปาด
ปลานี่ก็ซื้อมาก็จังบ่ได้กิน
แล่ให้แล้วคั่วให้แล้วตัวนี้ เพิ่นขายโลเท่าใดนี่
2 โล 100ครับ
2 โล 100คั่วล่ะหัว อีตุก็มีแต่ทางนั้น
ซอยแน่
แม่นหยังก็แม่
น้องควาย
น้องควาย จักบาทละนี่
ถุงละ50จ้ะ
50 บาท แนวแซ่บตัวนี้
มีแต่ตอนบ่มีผักหลาย ผักมันอึดช่วง
แนวแซ่บเอาถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่งบ่
เอาถุงหนึ่งแม่เอาเนื้อหลายๆเด้อ ให้เราเลือกให้ผู้เราให้ หากินยากนี่เด้อครับน้องควาย
อยากใส่ตอนเลยค่ะมีแต่ตอนมาเลย
บ่
ตลับใส่ดินสอตลับใส่ปากกาพี่น้องเอาไป
เอาได้ละแนวแซ่บบัดนี้
นะครับแผ่นพิเศษนะครับ แวะเข้ามาเอานะพี่น้องเนาะเอา
บ่ลืมในแนวแซ่บถือเอาโลด หากินยากจังหน่อยน้องควายครับปกติน้องงัวก็หากินพอได้อยู่ดอกแต่ว่าควายบ่ค่อยมีไผเลี้ยงอะครับผมหมกปลาซิวอุปลาซิว โอ้ยโทษ โทษครับ
คือควายนี่
ตำเพิ่นเด้อบัดนี้โอ้ยโทษครับ พี่น้องเอ้ยคนหลายมองนี่เดี๋ยวสิมาซื้อน้องควายน้องงัว ผักนั่งอ่างหญ้า ปูปลาหน้าน้ำอาหารการกินบ้านเฮาช่วง เขาสิเข้าไปฝนต้นหนาวแล้วไปเดือนตุลาบ่ฮู้ว่าสิมีฝนอีกบ่คือสิมี หนาวแนวใดก็บ่ฮู้คือกัน ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมาแซ่บข้าวเมาแซ่บขอเบอร์ข้าวเมาเนี่ย
ออกแล้วจ้า
ขอเบอร์ข้าวเมาเนี่ย
083
ครับ
743
ครับ
2364จ้า
ซื้อหยังกับผู้ขาย
เจี๊ยบ
เจี๊ยบเอื้อเจี๊ยบเอื้อเจี๊ยบข้าวเมาเราตักโซ่จักบาทเนี่ย
โล150จ้า
ตักคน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  เปิดยั่วๆจ้า
บาทจ้าเขาหน้าปีออกแล้ว
บอกแล้วคนอยู่เลยอยากกินอยากกินกินบ่ทันได้อันนี้กำลังกินข้าวอยู่
ข้าวเมาเด้อจ้า
ข้าวเมาแซ่บข้าวเมาแซ่บแนวแซ่บ
แม่นจ้าข้าวหน้าปีเด้อจ้าเด้อ
เบอร์เนี่ย
081 579 5262
ครับ ผู้ขาย
ผู้ขายแม่ค่ะซื้ออยู่จ้า
ครับผม <laughs> เรื่องกินเขาเรื่องขาย เราหิวข้าว
ขายหิวข้าว
ราคาโซนนี่แหละข้าวเมาตะการพืชผลเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเมาอำเภอตระการพืชผลครับ ข้าวปุ้นแซ่บข้าวปุ้นแซ่บอยู่ข้างปลาแดกแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆใช่มาตลาดนี่ ปลาแดกแซ่บปลาแดกหอม เขาเจ้าว่าปลาแดกตอนขึ้นไปได้แซ่บเลยเขาเจ้าว่า แต่ว่ามันส่งบ่ได้ส่งบ่ได้เนาะส่งบ่
บ่ส่งจ้ะ
ส่งบ่ได้อยากได้มาซื้อเอา
แม่น
มันส่งยาก คลิปนี้มีกินกินหอมกินหอม
เห็นไหม มีคน
ยังละ20 บาท
มียางค่ะ
แนวยืดแนวยืด
แนวยืดแนวยืด
อันนี้เอาไปปลูกบ่แม่นี่
เอาไปปลูกจ้าผักบัวผักซี่
ก็สิถามอย่างนี้แนวบ่ปลูกที่อยากสิซื้อเอาเด้อนี่เด้เท่าใดหั่นแม่
ถามหา
อันเดียวก็พอหยิบให้ลูก20 บาท
อ๋อที่ปลูกว่ะ
บ่สิเอาไปกิน
ตัวนี้ก็ปลูกได้คือกันแต่ว่าก็
บ่
มันโกงคือตัวนี้นะ
มันอันนี้ไม่เอา20 บาทบ่ ขอบคุณครับ
มันยากว่า
ปลูกบ่อยู่เฮือนจักเทื่อ ไก่กินเบิด
โอ้ยตลาดนะข่อยจะไปทายดอกเป็นตลาดอะไร ให้เล่า
เอาไปกิน
เป็นตลาดใหญ่ค่ะป้า
อยู่ไส
เนี่ยค่ะ
ใหญ่
เป็นตลาดใหญ่ค่ะ
นี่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  เพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่งคลิปเจ้าเจ้าไปธาตุพนมไปแต่ตลาดใหญ่
บ้านเลยเลือดจนสิรวมนี่ว่าพายุถล่มนี่ หลายแห่ง ว่ารถถามหาเดี๋ยวไปปูมาได้ใส่ดิเห็นแต่ผู้นั่นแล้ววะ
อัน
จ้าหมานงามๆขึ้นมาซื้อมาฝากแม่ว่า
นี่ก็หอมกระเทียมจักบาท
กระเทียมเจ้าบาทมันคือก็ที่แบบพวกบัวก็มี
ผักบัวซื้อน้ำยายทั้งคนบัดนี้ ฮะ ผู้ใด ไอ้รักบ่ได้มาไอ้รักขาส่งเล็กหน่อยไปโรงเรียน
ประจำ
ขอบคุณครับ
ตาหมากงามๆนั่นนะว่าจันดอกไป70 80อยู่ไสล่ะหั่น
นครพนม ทั้งขุนมาแต่ลาว
ตัวใหญ่นั่น
แม่นครับผมก็ซื้อน้ำเหล้า
อันละ100
ครับ ย่าอยากได้ไปหาเห็ดบ่
ได้ไม่ได้ข้าวหมากเลยล่ะ ได้ข้าวหมากเลยล่ะ
ครับ
ซื้อมาฝากแน่ว่า
มันนั่นเป็นตาซื้ออยู่เด้ เอียนครับเอียน
งามนะบ่ว่า
งามอยู่
ทั้งขุนตลาดทั้งขุนอีก
ทางขุนเขาเจ้าเฮ็ดพ่อซื้อ ติ๊บเข่ากับ30 บาท พ่อซื้อครับ บ้านเฮา100มันเสียแนวหนึ่งขี้ข้านถือไม่ผู้ถือซอย ข้านถือด้วยผมฮะ คันซื้อแล้วก็งามไปเรื่อยพริกฮะ พริกบ้านเฮาเอาอีกที่แหละแล้ววะ มาดูอยู่ที่ <laughs> ใส่ก็พอ เมื่อวานเนียนไม่ใหญ่แล้วจนนุบมือ แล้วสิให้แล้วให้ น้ำมันเครื่องเรือเรานี่อยู่กลางน้ำโขง แล้วนบมือให้ เจ้าคือให้ผมย่านแล้วว่านุบใส่พระธาตุพนมแล้วว่าเมื่อวานผมมาแต่ตลาดธาตุพนมครับ โหดพะโล ให้แล้วแนวแซ่บ ป่นบ่ เอาป่นนี่แม่ ครับ จักบาท
20 บาทลูก
เอาป่นแม่ป่น
3 ถุงเท่านี้ละป่น ว่าเบิด
ป่นเอียงป่นกบ
ป่นปลา
ป่นปลากินเบิด
นี่ลูกนี่
บ่มีแต่บักสมหม้อเนาะ
สมอกินกับ
มีอยู่บ่
บ่
บักสมหม้ออยู่หน้าผมได้กินมีอยู่เพิ่นตัดทิ่มเบิดล่ะแต่เสียดายเสียดายต้นแซ่บๆตัดทิ่ม
โทรศัพท์แม่ บ่คือหมู่
บ่คือหมู่ ผมมาเก็ตบ่คือหมู่ <laughs> เพิ่นว่าพายุออกแล้วแต่ว่าสิมีมาอีกวันที่1ว่าซั่นจักเป็นแนวใด โพดพวกบักม่วบักแตงตลาดเช้าบ้านเฮาบ้านคุ้มค่ำครับ วิถีชาวบ้านวิถีไทยบ้านหาแนวมาขายยามเช้า มื้อนี้เป็นเช้าวันพระคนก็สิบ่หลายปานใดพอได้เลาะพอได้หาพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องปูปลาหน้าน้ำก็ได้ มัดเท่าใดครับนี่ เอาให้ได้จักมัด คือ บ่มีผู้ถือซอย <laughs> หันละปัญหา แจกเขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากเอาในบ้านเฮา ครับ ผักกาดอิหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้น
กระจ้อนดอก
ผักกาดกระจ้อนดอก นี่ล่ะแนวใดแนวกินก็ได้พี่น้องเอ้ยบ้านเฮา บ่อึดดอกแนวอยู่แนวกินหั่นมีซุอย่างซุแนวล่ะ เราออกเมื่อได้ละบัดนี้ ได้ผักกะแยงได้น่องควายได้โอ้ยหลายแนว แต่ว่าแนวอยากกินบ่ได้ อันแกงหน่อไม้ส้ม กระเพาะ เจ้ามาแต่วัดแต่ได้บาทนี่ ที่เห็นไอ้เก่งอยู่แวบๆข้าวหนึ่ง เคียงเนื้อเคียงหมู ผักสดๆ ตลาดนี้อยู่ข้างกับวัดอันขุมคำครับอยู่ข้างกับวัดขุมคำ ยามวันพระวันหยังเพิ่นมาวัดจังซี่เพิ่นก็ แวะมาตลาดก่อนนะผู้เฒ่าเมื่อเช้านี่
ไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้านสำนักงานออฟฟิศเกตลิ้นชักกุญแจ
ย่างบ่ฮอดแม่ข่อยดอก
กุญแจล็อกเบรกล็อกเกียร์ล็อกคาร์ดหรือจะเป็นกุญแจ
หลายอย่างหลายแนว
หาผักเมื่อลวกก่อนเอาหยังหนอ
สำหรับท่านที่มี
คือบ่มีแล้วบัดนี้
กุญแจหักหาย
ผักลวกบักบวบบ่
ลูกกุญแจใหม่ก็เชิญเลยครับ
พ่อมาบักบวบให้แน่พ่อ
ก็มีให้ท่านเลือกมากมายหลากหลายรูปแบบ
เอาเนี่ยเอามาลวกเอาหยังก็ได้ให้มันเบิดนี่20 บาทนี่
หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่กุญแจโซโลโซเล็กสามหู
ลวกก็กินสดแล้ว
กุญแจลูกบิด
โอ้ยกินสดจังได๋บักบวบ
เลือกมากมายหลายอย่างนะครับ ในส่วนอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของรถยนต์เรา
ได้บักบูใหญ่อยู่บ่
ไม่ว่าจะเป็นล็อกเกียร์ล็อกเบรก
ย่ามคิดอยากคนว่ามีบักบูใหญ่
บ่ใหญ่
ก็สิเอามื้อหนึ่งเดี๋ยวจึงพ่อจังสิเอา
อันนั้นเจ้าพ่อเฒ่าเจ้าหัวใหญ่กับใหญ่ที่ไปนั่งจะโก ไอ้ต้นไหนมันก็ต้น น้อง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เขาจะว่าผู้ใดคือเจ้าคือไปนั่งเจ้าคออยู่หันเพิ่นว่าบ่
มาให้บริการ
โอ้
โอ้ยเมียสมอง
โอ้ย
สมองว่าเราชอบ
เหงื่อแล้ววะเต็มตาละ อยู่พ่ายเสียเมื่อผู้ใดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นวัดครับเข้าไปข้างใน พระเจ้าใหญ่ขุมคำพูนไกลๆคุณพี่น้อง ถนนภายในวัดครับ ในเขตบริเวณนี้ก็สิเป็นตลาดบัดนี้อันก็กำแพงวัด ทางเขามันนี่ก็สิเป็นตลาดนะ